นมัสการครับพระเดชพระคุณท่านทราบว่าท่านจะมีงานใหญ่ในวันไหนยังไงครับด้วยความเมตตาหน่อยครับ
อ๋อ เจริญพรพอดีอาตมาก็ในนาม รองเจ้าอาวาสวัดบ้านหนองบัวตำบลเขาทุ่ง อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้ มี มติของคณะกรรมการวัด แล้วก็ชาวบ้านทายกทายิกาชาวบ้านหนองบัวก็ได้ ร่วมกันจัดพิธีวางศิลาฤกษ์ ศาลาปฏิบัติธรรม งบประมาณก็สิบล้านบาท
โอ้
แล้วก็มี พิธี ปั้นหลวงพ่อทันใจหน้าตักแปดสิบนิ้ว แล้วก็ช่วงเย็นเมื่อปั้นเสร็จก็จะมีพิธีมหาพุทธาภิเษก หลวงพ่อพระเจ้าทันใจองค์ใหญ่แล้วก็องค์จำลอง ซึ่งองค์จำลองนี้ก็ทำจาก เนื้อเนื้อแร่เหล็กน้ำพี
โอ้โห
เนื้อแร่เหล็กน้ำพี สำหรับพิธีพุทธาภิเษกก็จะมีในวันที่สามสิบเอ็ด พฤษภาคม แล้วก็ช่วง สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีก็เป็นการ เริ่ม บวงสรวงเทวดาฟ้าดิน
ครับ
เริ่มวางศิลาฤกษ์เริ่มปั้นหลวงพ่อทันใจ ในเวลานั้นแล้วก็ช่วงค่ำ ก็จะมีการลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์
ครับ
สวดสะเดาะเคราะห์ แล้วก็มีการเจริญพุทธมนต์ของพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ แล้วก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระพุทธิสารมุนี ได้เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาในค่ำคืนนั้น ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมได้มาร่วมงานด้วยกัน
ครับ บ้านไหนนะครับวัดไหนนะครับ
วัด บ้านหนองบัวหมู่ที่หนึ่งตำบลเขาทุ่ง อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับเส้นทางไปยังไงครับพระเดชพระคุณ
เส้นทางก็ ขับออกจาก ตัวเมืองร้อยเอ็ดมาทางอาสามารถ ทางอำเภออาสามารถมาหลักกิโลเมตรที่สิบห้า พอมาถึงหลักกิโลเมตรที่สิบห้าก็เลี้ยวขวาเข้าไปประมาณสามกิโลเมตรก็จะถึงบ้านหนองบัว
บ้านหนองบัวนี่เป็นบ้านใหญ่ไหมครับ
ก็ไม่ใหญ่ก็แค่ร้อยกว่าหลังคาเรือน
อื
ร้อยร้อยกว่าหลังคาเรือน
ม ครับพิธี คิดว่า ยิ่งใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ยังไงฮะเผื่อท่านโยม ที่ฟังอยู่ถึงจะได้สนใจที่อยากจะให้ไปร่วมงานนี้ครับ
ก็สำหรับวัดบ้านหนองบัวนี่ก็ ก็ถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่เพราะว่า ทุกครั้งที่ผ่านมาก็ไม่ได้จัดอะไรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะ
อืม
สำหรับตัวของวัดบ้านหนองบัวเองก็คิดว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่พอสมควร
ครับ
แต่ว่าญาติโยมที่ ไปมาเห็นหลายๆงานอาจจะว่าเป็นพิธีที่ อาจอาจจะไม่ยิ่งใหญ่แต่ว่าใน ในนามเจ้าภาพนี้ก็รู้สึกว่ายิ่งใหญ่พอสมควร
เป็นไงฮะชาวบ้าน ให้การเรียกว่าสมัครสมานสามัคคีช่วยกันคนละไม้คนละมือดีไหมฮะ
อ๋อก็ดีครับช่วงนี้ก็ กำลังจัดเตรียมสิ่งของอะไรต่างๆเอ่อเช่นวันนี้ก็
ครับ
มากับท่านสตสมชายนี่แหละมา
โอ้ท่านผู้นำมาเองเลย
ท่านผู้นำมาเองมา
ครับ
อัดสปอร์ตโฆษณาแล้วก็มาฝากท่านทอนนี่แหละ
ครับ โอ้ยินดีพระเดชพระคุณเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับขณะนี้เนี่ยงานบุญก็กำลังเข้ามากันหลายหมู่บ้านเพราะฉะนั้นวัดนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่น่าสนใจอยากให้พระเดชพระคุณกราบเรียนเชิญ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังผู้ที่มีความศรัทธาในบุญโดยเฉพาะพระสงฆ์องค์เจ้าจะไปร่วมงานบุญได้ไหมในพระสงฆ์เนี่ย
อ๋อได้สำหรับ ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับที่ได้ทราบข่าวก็ ขอนิมนต์นะครับแล้วก็ขอ เรียนเชิญเจริญพรญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ได้มาร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ ในวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเป็นต้นไปก็ขอเรียนเชิญเจริญพร
ครับณที่
วัดบ้านหนองบัวตำบลขอทุ่งอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับมีเบอร์สอบถามรายละเอียดสักหน่อยไหมครับเผื่อญาติโยมจะได้ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งครับ
เบอร์โทร ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสามศูนย์
สองสามศูนย์
เจ็ดหกหกสอง
เจ็ดหก หกสอง กราบนมัสการพระเดชพระคุณประทานโทษขอทราบนามพระเดชพระคุณสักนิดหนึ่งครับ
โอ้อาตมาชื่อพระปลัดวราวุฒิมหาวโรปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการ รองเจ้าคณะอำเภอธวัชบุรีแล้วก็เป็นรองเจ้าวาดวัดบ้านหนองบัว
โอ้กราบนมัสการด้วยความเคารพครับ
เจริญพร